สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ กินกับข้าวง่ายๆบ้านๆเด้อมื้อนี้ไข่ต้มพี่น้องค่ะ ซุปหน่อไม้ส้มใส่ใบขิงใส่งาหอมๆนะคะ อันนี้ก็จะมียอดกระถิน แล้วก็ใบผักแป้นพี่น้องค่ะ ข้าวเหนียวใหม่พี่น้อง มาจากอำนาจเจริญนะคะ น้องเพิ่นอยู่ในตลาดนำกันละกลับบ้านได้สีข้าวใหม่มากินพี่น้องให้เบิ่ง มาแค่ 15 นาที นึ่งแป๊บเดียวพี่น้อง บ่ทันได้กลับบ้านก็ได้กิน ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณน้องพีทกับเฮียโชคนะคะ ได้หยังก็มาสู่กันกินพี่น้อง กลับบ้าน 25 กลับ 25 เช้า มาวันที่ 3 มกรา เข้านาเจ้าของ กบเมืองศรี ที่ได้สีมาสู่เขาเจ้ากินคือกัน แล้วก็พี่น้องอยู่เยอรมัน จะกลับวันที่ 24 แล้วครับ พ้อกันเนาะค่ะ ขอบคุณน้องสาวคนสวย FC พี่น้อง เราอยู่บ่ไกลยายหนิงดอก บ้านช้างนี่ล่ะ มาตลาดหลายเทื่อ เห็นบ่กล้าเข้ามาหา ติดตามตั้งแต่พี่หนิงมี 48 คน ขอบคุณน้องปุ๊กคนสวย เพิ่นสั่งสบู่พร้อมพี่น้อง มาเด้อค่ะ กินข้าวแซ่บๆนำกัน ใบขิงยายหนิงก็ปลูกไว้หลังบ้านนี่ล่ะ ขั่วงาขั่วพริก ใบผักแป้น สบู่กายา ยายหนิงขายมาเนี่ย ปีใหม่เนี่ยสิพอปี ก้อนเดียว 28 บาท 100 ก็สี่ก้อน 25 เฮ็ดให้หน้าเนียนขาวใส ถูนำจักแร้นำคอนำหน้าเฮาพี่น้อง หน้ายายหนิงก็อาบน้ำเช้าน้ำแลง แล้วก็ใช้ครีมโอเล่ซองละ 10 บาทแค่นั้น เพราะว่าในตัวสบู่มีเกล็ดทองคำ ช่วยให้ใบหน้าเฮาขาว หน้ายายหนิงก็บ่ได้เฮ็ดหยังค่ะ ผักหลายครับ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวใหม่หอมๆ มาเนี่ย คุยใส่ เบิ่งยอดกฐิน งามค่ะ ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณซุหม่องซุบ่อนพี่น้องค่ะ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจอะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ มาใหม่มาเก่า แม่หนิงกลับไปหา ไปเบิ่งทุกๆ คน พี่น้องค่ะ อยากได้สบู่ อยากได้แหนม เบอร์โทรใต้คลิป สั่งได้ค่ะ สองมื้อแล้วกินข้าวคนเดียว กบเมืองศรีเพิ่นยากนำนายพี่น้อง นายมาสองมื้อละ ยากก็บ่ได้กินนำกัน กินกับพี่กับน้องก็แซ่บคือเก่าเนาะค่ะ เบอร์โทรใต้คลิปเด้อพี่น้อง ให้เบิ่งผักแป้น คั้นส้มก็แซ่บ บ้านเฮาเฮ็ดใส่ในขวดใส่ไหไว้หลายๆ เนาะ สำหรับหน่อไม้ดองพี่น้องค่ะ แซ่บเนาะ เฮ็ดเมนูใดก็แซ่บ ขอบคุณกำลังใจพี่น้องค่ะ ลาพี่ลาน้อง พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ